จอยปะ ไปนะครับพี่น้องครับ พันเม่น เออการออกไก่ครับผม ออกเนื้อครับผมมัน เป็นเฮ็ดกระทุกลุกว่าซั่นว่า
โอ้ นี่ยัง
พันใบกับพันเม่นครับลงมือกัน ตัวนั้นเฮ็ดลาบครับตัวน้ำพันเม่นเฮ็ดลาบว่าซั่นว่า
ครับไก่
อืม อย่ากินไก่ดิบเด้อครับ
เออยังยาว บ่เวียบบ่เวียบรุ่นนี้ บ่ต้องเวียบดอก เอาตีนบ่
ที่ไปเห็นขาตัวมันแบบเจ็บๆหืม
ตีนเอาบ่
อืมกลัวดี <laughs> เอาไปกินให้น้ำ
ไอ้เหี้ยเถอะ
<laughs> กินไก่ใต้น้ำเหรอ อันนี้ไก่ใต้น้ำใช่ไหมผมไม่กินได้หรอกไก่ใต้น้ำ <laughs> เอาอีหยังล่ะเอาลากลงไปกินใต้น้ำ
แก่ติ ไอ้เหี้ย
<laughs> ไอเคไอเคก็ได้ไอเคก็กินใต้น้ำ เมื่อข้าเนี่ยมันบ่วะ
ขี่รถบ่
เบิ่งเอาดาบรถทำไม้
โอ ย
ดาบพายิเตะ
ขี่รถมึงไปที่นี่
มันบ่ทำ ฮะ สองลูกเมียอย่างเสกป่ากูก็เรียนป่า
ขี่ไปเนี่ยสองโล
กูก็เรียนป่า ถ้าได้กิน
อันนี้กินขาดปากเบิดพร้อม ขาดปากก็เลยร้อนเบิด
เบิ่งเลี่ยน
แม่งขนาดขนาดเปลี่ยนเมียเลยป่ะ
กล่อง เบิ่งข้างในกล่อง
ครับผมพันเมนผม พันเมน
อย่าพึ่งอันนี้จนกว่าจะขอหยุดค่อยหันไปทางอื่น
โอ้ออกไก่เทียบครับผมสองคนนี้เชี่ยนแท้วะ
หมดไป ยีเฮง
บอกก่อนตัวน้อยโพด กินยังไงวะ
เฮ้ย
กินเขียดวะ
เดี๋ยวแม่นกล่องว่าน้ำแดง ไอ้แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวปากก็ว่าปากก็ ขาดปากก็แล้วเดี๋ยวนะ ไอ้เพชรมันคมบุด
ว่าเรื่องคำว่าตีหนู ครับผมรอติดตามตอนปรุงอาหารครับว่าที่จะทำเมนูแบบสุดยอดสุดยอดให้กินพี่น้อง
เก็บใส่ถุง
นี่ครับอาเรียมเฮ็ดเหนือยังบ่เลี้ยว
อู้
เดี๋ยวเดี๋ยวสิรีวิวช่องไหนเดี๋ยวสิชี้คือเรื่องป่า
นี่ ที่ตกดิน
ช่องสูงช่องสูง
ช่องคำดำ
ช่อง
กินขี้
ฝากกดไลค์กดติดตามสู่หนึ่งร้อย
เต่า
subscriber ไปกัน
อันนี้ ลูกน้องผ่าน
กูไม่มียังไงเลย ต้นมัน
เข้าพยายามเบียดเบย
เอาแต่ใบเอามาใส่ตู้
จำไว้เด้
ไปไหน โอ้เกลือ
นี่ ให้เนี่ย
เค็ม ย่างใส่อีก
อ๋อยางนอน นี่อ่ะเบิ่งมึงแหลม
บักเต้าบ่เก็บด้วยคานี่ เดี๋ยวมึงสวย
เอาที่ไปเอาที่ไปเอาที่เข้ามาเนาะ
ผมรบกวน
มาใหญ่ช่อง
นี่ครับพี่น้อง
ว่าครับเขาเนี้ย
นี่กำลังคิดออกเนี่ยครับสิลาบ ต้องเสียเวลาครับ เอาเต้นแล้วอยู่
มีดมีดพวกเขาบ่มีดยานเมียบ่
ยันเมีย นี่พวกเขา ฮะ เรื่อง ที่เส ขี้
เนี่ย โอ้ ลูกน้ำเลย อาเล่นอีกแล้ว
นี่นี่อันนี้สิไปมกให้ที่มึงกิน
เคีย โอ้ขี้ให้ลูกน้องกิน
ทีมงานมัน
มันเท่
มาแล้วมาลาย
เอา นั่นเห็นบ่ายนี่
เอาอันนั้นคือบ่เอาไปลงหมอเกีย
เออ
ครับ อันนี้หอยครับผม
นี่ครับพี่น้อง
อันนี้เขาร้อยหอย
ร้อยหอยครับร้อยหอย เดี๋ยวเอาไปย่างครับเดี๋ยวไปย่างใส่ซอส ใส่เครื่องเทศนะฮะ เดี๋ยวคอยชมตอนต่อไปนะฮะ ว่ามันจะสวยงามขนาดไหน
เบา
ควรแล้ว
โอ้ยกล่องเถียงกูเนาะ กล่องมันเถียงกูอะกล่อง
แต่โทรศัพท์มาเลย ถ่ายรูปสตอรี่อยู่ เบิ่งครับพี่น้องหอยมีตัวหน่อยเลย หอยบ่ใหญ่ครับ
ไอ้ นี่นี่นี่หน่วยนี่ง่ายดี คือว่ามาเก็บหน่วยบักกูด
เก็บหน่วยใส่ กูดบ่มีหน่วยจะหน่วย
หลังบ้านเมีย
ฮะ
หลังบ้านดิ อันนั้นบักนาวเลย
อันนี้เก็บไปใส่ต้มไก่
คือไอ้มาเก็บหน่วยบักกูดทันที
ใส่ต้มใส่ลาบ แน่ บ่เอาไปบ่เอาไปเดี๋ยวมันก็แล่นหานั่นแล่นหานี่ คิดหน้าคิดหลัง เราต้องเก็บไปด้วย หลายอย่าง พร้อมๆกัน เราต้องได้ใส่ใจ เราหน่วยกูดบ่เห็นครับบ่มีเลยต่ำๆบ่มีแต่สูงๆเอาลงไหนวะ
ปีน
อึ๊อึ๊ ปลาหยากระบาด โอ้พุ่นล่ะพุ่นล่ะ ปีนซะตี้น้ำอ่ะ
เออบ่ได้ปีนได้ก็เทพโพด
เทียบได้เดี๋ยว ไป เดี๋ยวพอไปหาไหมครับผม ฟังเสียงมีหน่วยปูด ใส่น้ำแน่ จักหน่อย
เอาน้ำ ส่งน้ำสวนครับบ่ต้องไปซื้อครับผม
แมน
ปลูกไว้
ไว้ ให้กิน
จักไผปลูกครับเก็บอย่างเดียว
ทีมงานรักรักรักอย่างเดียว รักอย่างเดียวครับ
นักบ้าติ
พ่อ
ของใหญ่
ให้มันพ่อไปใส่ต้มใส่ลาบพี่น้อง เรียบร้อยครับผม พอแล้วครับพี่น้อง โอ้ ไปเบิ่งหน้าพันเนาะ บ่คือ
ไปครับไปเบิ่งสวนผู้ต้องเขาเฮ็ดตอนเขาปรุงผมครับ
ไก่ครับผม เออ ข้าวพันเป็นข้าวบ่
ว่านจำแล้วครับหาข้าวกัน
<laughs> กันข้าวดูปานนั้นกันข้าวดูปานนั้นฟักไก่มาแล้วแท้เนาะ ครับพันเป็นฟักเริ่มฟักครับผม ลาบพี่น้องลาบ ลาบเหนียวเลยพี่น้องลาบแบบดิบๆ
ตู้ยำ
<laughs> ลาบแบบดิบๆครับพี่น้องครับผม นี่ กับทีมงานครับผู้บ่าวไทบ้านอีสานใต้ตอนบนล่างนิดๆครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับเด้อพันเมนครับผม
ครับผม
ผู้ใดสนใจผู้ใดสนใจครับงัว
พูดว่า
<laughs> เว้าหยอกพี่เพิ่นไปซะแล้วครับ
ครับตั้งวันแล้ว
เว้านัวหัวม่วนไปครับผมเฮฮาสนุกสนานไปครับผู้ใดนี่ เฮฮาสนุกสนานครับผม ทีมงานบักฮาเล่ม
นี่นั่นแถมหำตรงอ่ะหำตรงนี่ยังนี่หำดำหำดำ
ครับผมฟักไก่ลาบครับพี่น้อง
พี่เบน
สวย
ปอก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 เป็นตลาดแซ่บแท
นี้่อ่ะ
ครับผม
อยากหัวดิ
ครับทีมงาน ครับผม ไปรอตอนปรุงครับผม ตอนเฮ็ดให้มันแซ่บๆปั้นเป็นว่า
จัดไปครับพี่น้อง
ครับผม
จัดเต็มครับ
โอ้ครับทีมงานมาหลายแล้วครับผมปูนบ้านหมู
นี่อ่ะ
โอ้ทีมงานมาหลายแล้วครับ
ไปทางไหน
สวัสดีครับพี่น้อง
เออ
มาได้เลยงาน
เออ เดี๋ยว
โอ้ยังเนี่ย
ลาบไก่เนาะ
โอ้
ครับ
ไป
เอาเนี่ยสีเดียน
มีมีส้มพร้อม
สุดยอดครับผมทีมงาน
ส้มแล้วก็มีกระทงตัวน้อยเพื่อนให้ตัวหนึงได้ตัวหนึง
โอ้เฮ็ดคอนเทนต์นี่ โอ้ เอฟ ซี ข้างบ้านให้ไก่ตัวหนึ่ง
งานครับ
นี่
โอ้ยมาให้ไม่ใกล้นะ
กินนะ
ไม่ลืมเลย
โอ้ยอ่า
เอ้ยเอามา นี่ครับพอกิน
มันเสียบบอมันเสียบยื่นคือจังกูซื้อกินมาที
อืมโอ้แซ่บอยู่ครับ
พี่ของพี่เนาะ
<laughs> บอกดังโตห้าง
ปอกหอมครับ จะบ่ได้หอมน้ำเขาจักเทียได้แต่ปอก
อืม อืม อืมข้าวเหม็นครับผม
ไปยีก่อน
ขยี้บ่อี เฮ็ดจังไดตัวพันแม่นบัดนี้
อันนี้ก็เฮา
พันบักนาวแล้ว
ทำมันมาแล้วปุ๊บเฮาก็สิเอาไปค้างไฟจักหน่อย
โอ้ ทางไปใช้น้ำต้มน้ำแม่เนาะ
แม่นครับผม
โอ้สุดยอด
ที่เด็ด
สูตรห้าเหลี่ยม
สูตรพันแม่นครับมื้อนี้
ห้าเหลี่ยมครับสูตรห้าเหลี่ยม
นี่ทีมงานก็สิพากัน
หาไตเขียดครับ
เอาไปไปยามเบ็ดนำ
น้อยพันหมูไปยำเบ็ดน้ำพันอีกครับ
ได้ครับ
ก็ได้ปลากลับบ้าน
<laughs>
<laughs> สงสารเนาะ อู้สงสารมีหมูหมูมา บ่ได้ปลากลับบ้านจักเที่ยเนาะ
มันเดี๋ยวเดือนมัน
เขาว่ากินกินได้เลยนี่ดิ
แต่วันนี้เสียที่อย่างเดียวอะ
มันกินแต่เนี่ยพ่อ
มันตัวไปกลางไปยันยามมองเนาะ
หากแตกเขาว่ากินน่ะ
อู้มันหมันเด้อมื้อนั้นได้ห้าหกโลนี่ปลาคอ
อือ
เอออีหลี
พี่อันก็ถามเฮาเนาะมื้อนี้เนาะ
อืม
พี่อันถามว่าไปใส่เสีย
กินไปก็ไม่อิ่มคือเก่า
เนี่ยครับทีมพันครับยังเนี่ยครับไม่มีหยังคุยกันครับคุยกันเรื่องไปหาอยู่หากินจังซี่แหล้วครับผม
ผม
บ่มีเรื่องอื่นเข้ามาพัวพัน
ต้มปรุงยัง
อู้ต้มท่านได้ซิมพี่ซิมเนี่ยท่านได้ปรุงเลย
ยังยังยัง เดี๋ยวต้มพันหมูปรุงก็ได้
เออให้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 พี่หมู
เจ้ายกอันนั้นออกเลยของประมงกันเดือดดังนั้น ครับผม ทีมงานครับ
งานซอยกันอย่างดี
โอ้ยบักเทียน
<laughs>
ดีสุดยอด
ครับมัน
ชอบเลย แบบนี้กู ซอยกัน ผู้หนึงเฮ็ดผู้หนึง ผู้หนึงเล่น อ่ะ
<laughs> มีผู้หนึ่งดิ้นบักอากกะแก้วครับพี่น้อง
นี่ถ้าพี่เลย
เอาตอนพี่ไม่ให้พี่หมูเนี่ย
ดีดี
ยินดี
พี่หมูยังไงกันเลย
กูบ่ฮู้ว่ะ
<laughs> เอาใส่เลยป่ะพี่ใส่จังได
ครับ
นี่อันนั้นต้มครับ
ผ่านต้มเออผ่านหมูชิมกัน
อันนี้ลาบพี่น้อง เออต้มพันหมู
เอาเอาน้ำอยู่บ่
พันหมูซิม
เอาเอาอยู่ครับ
เออ เกือบแซ่บ
บ่มีหยังเลย
เกลือก็ท่านได้ใส่
บ่ทันได้ปรุงหรอวะ
เกลือก็ท่านได้ใส่
น้ำตาลมีอยู่เด้เอิ้น เอียงก็
อิหยังน้ำปลา
เออน้ำปลา
ผงนัว
<laughs> คิดเป็นปีครับ
เออ
ผงนัวห้าบาท
บ่ได้ท่าเนาะ
สองช้อนเดี๋ยว
<laughs> เออคิดเป็นปีครับผมอยู่กับทีมงาน
ผงนัวห้าบาท
ผิด
จะดีนิดหน่อย ผสมวะ ทำเหี่ยวมี
นั่นนี่มะขามเปียกนี่พี่
เลย
หั่นยัง
อิหยังหั่นมะขามเปียกอ่ะ
หัวหัวหอม
นี่มะขามเปียกเฮีย มะขามเปียกเอาหลายบันได ใส่แล้วครับผมต้มครับ หอมหอมพี่น้อง
โอ้พี่น้องมึงเออ เนี่ย
กำลังมาครับ
น้ำเปียกมันก็บ่ใส่แต่หัวเป็น
ครับผม
ครับพี่น้อง น้ำเปียก
นี่มะขามเปียกใส่ครับ
เปียกขี้ดินนะว่าได้เกียกน้ำตา
ครับผม
อืม
ครับ
นี่ครับบักนาว
อ่ะ
เออ มันจำเด็ดบักนาวอยู่ครับ ยังอ่ะ
ยี่ตึก
เออลาดากซ่อนเล่น
นี่ครับบักดากซ่อนแล่น
เน่าญี่ปุ่น
เอากรอบบ่เอาแบบใดเอาไหมเอาแบบกรอบบ่เรื่องใด
เอามาขัน
เอากินกรอบๆเอาซ้ำนี่ละมีไฟเฮ็ดอย่างอื่นดิ
ว่างไว้
เอาพอบักหอยถูกแล้วครับพี่น้องบักหอย
เฮ้ยมึงไปเบิ่งกันนะมึงยังอ่ะ
มึงแล้วเปลี่ยน
บ่ได้หยุดเลย
ครับพี่น้อง
ท่านมีที่ไหนครับ
นี่ครับ
นี่หนัง
อ่าลาบไก่ครับผม
โอ้สูตรได้นี่ต้องเป็นสูตรบ้านหมูเนาะ
สูตรโนรัน
ก็สุด
เดี๋ยว
ครอบครัว ดีปุ๊บนี่หัวหอม
โอ้เร็ว
ก็ดี หัวหอม ท่านได้หั่นผักอยู่
จิ้มเบิ่ง
นี่แหละผัก
เอ้ย
ยามเฮ็ดไหม
เดี๋ยวไปห้อยใส่ตำรวจไม่ได้
เอาไปห้วนใส่ตำส้มแล้วนี่
เออไม่นึงก็ได้
ก็เรียบร้อยดี เบิ่งเอา กินได้ติ
กินที่เขา
ได้เป็น
มันมาตกใจอันอันอันนี้ติ
ที่แจกก็สิเด้อ
บ่มี
มีค้างไปอีกจังหน่อยค้างไปอีกไหมไหม
มาครับพี่น้อง อึ๊บ อันนี้มา
แป้งหัวห้อนยังไม่วืดเลยป่ะ
ปานซีชิโนแวค
เจ้าเลย มากั้นเด้อ
ปานซีชิโนฟาร์ม นี่เด้พี่เอานี่ห้อยใส่ตำบักหุ่งครับ
อู้ท่าหลังสิมีแห้งว่ะ
โอ้ยมีแห้ง
<laughs>
หูดลงใส่ครับ
อยู่ไปทิ้ง
หูดสาดให้ไก่ มาพี่ บีบใส่ดีๆคั่นดีๆขาวๆเทให้ไก่บัดนี้
หักแตก
ทีมงานมีบักหอยครับบักหอย มุดน้ำเก็บหอยมาพี่น้องมื้อนี้
เหนียวก็ได้ข้าวเจ้าก็ได้มีเหมือนทั้งสองเขา
พาเมนมาชอบว่าซั่นว่า
ลาบไก่ ข้าวเหนียวสอง
เอาเฮ็ดครับพี่น้องมื้อนี้สิไปไต่เขียด เออบักนี่นะมันหน่วยนี่บามคือหลายแท้วะ
หมามันหลาย
หอมกรุบ ลาบไก่ คั่นแล้วก็เอาไปร่อย บ่ ร่อยให้น้ำต้มบ่
โอ้
กันแล้วห้อง
ในถุง
นี่เลยห้องบ่ต้อง
คั่วบ่
ด้วยห้องไปครัวแล้วห้องไปปรุง
ถุงอยู่ใส่
แซ่บ อันนี้สูตร
ถุง
ป้าเม็ด
ผู้ลุงต่างหาก
หาถุงมา
คุณเลย
หนึ่งถุง
ที่สอง
เฮ้ย
ว่าอยู่ตรงนี้ก็ได้ แต่ท่านเพื่อนเนี่ยมัน
เมื่อกลมกีบดีๆวะ
ถุงดูหันเนี่ย เอามาคั่น
นี่ครับผม
ซึ่งเลยมาเอาประตู ตาถึงประตูบริการที่ประตูมาให้ประตูอะไร
คั่นพี่น้องเออคั่นเอาน้ำมันออก ชิมเบิ่งบ่พี่
ใส่เนี่ยใส่
ฮะ
เนี่ยใส่สวย
ยอดครับผม ยอดท่านเห็นว่า ลาบไก่ สุดยอด น้ำมันเอาถิ่มบ่นี่ เทใส่ต้ม
สวย
ยอดครับ
เออสวยคันยังคันของเน่าบ่
เงี้ย
ครับว่าสิเอาอันบักบือบ่ทันมีคนไปเก็บ
อือ น้ำนัวดิน้ำนัวเฮ้ยต้มดิ
บักเวอร์บ่มีอยู่ตรงสูงพุ่นน่ะ
บักกูดเนี่ย
นั่นละ จ้า
เนี่ยมักหน้าบ่มีเลยเด็ด ฮะ
ฮะ
มักหน้าสีก็บ่อีก
มีบักกูด บักกูดไหม
มักกูก็บ่มี
เน่าทางมันมีแบบนี้บ่
บ่เบิดดอกต้นน่ะ ลองคุณเบิ่งหมดอะไรนี่แม่หมูบักหน้าเนี่ย
พ่อครับผู้ว่าเทศบาลอีสานใต้ตอนบนล่างนี้ครับผม
เพ่งเพ่งเพ่ง เพ่งเพ่ง
เพลง
ครับพันหมูมาแล้วครับ
มื้อนี้เฮามาจัดสรรเมนูครับ
หมูชั่วหุ้งมันนี่ตำใส่เกียร์
ครับพี่น้อง
ตำหุ้งไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยนะพี่น้อง
ผัดมะละกอ
นี่ครับลาบ
มะกล้วยเตดครับ
ก๋วยเตี๋ยว นี่ต้มครับผม
มะกุเต็ดมะกุเต็ด
นี่ครับ
ต้ม
ขี้หอยครับ
ไหนครับผม
ย่างหอยครับ
ทานพี่
คนละย่างหอยครับ
เอา เดี๋ยวเสียบเนี่ย
อันนี้นะครับหำดำ
น่ะมันแก่ไว้นี่ว่าเสียว
อุ้ยสั่ง
ผัดต้องแม่งเขาเนี่ย
นั่นนั่นนั่น
เอาหมู
เฮ้ย นู่นใส่เดียว เอาใส่ถุงสิเดี๋ยวว่า
ลืมใส่นั่น
ผู้ใดซื้อ
ยอกยอก
ใส่น้ำลืมใส่นั่นลืมว่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ทีมพัน นี่ครับผม น่ากินครับผมที่แต่งที่หนังที่กินเขาได้ปี
ตีครับตีถุง
ตีถุงครับพี่น้องตีถุง
ครับผม
อ่าหลังจากกินเขาแล้วปุ๊บก็สิพากันไป ไต่เขียดครับผมไต่เขียดแล้วก็ ยามเบ็ด ครับนี่ครับ
เอฟซีครับ
เอฟซี
ยังบ่ประสงค์ออกน้ำครับ
ครับ
พิจารณาไว้
พิจารณาไปครับผม
เนี่ย
มา
ครับผมมาพี่น้อง
จิ้มจิ้ม
ข้าหนังพึ่งของไก่กับบ้าน
โอ้มาพอดีดิ
มาแล้วเว้ยยังบึนบึน
ครับโอ้สุดยอดครับผม เอฟ ซี เอฟ ซี ทีมเนี้ยนะครับ เอฟ ซี พันหมูชิมครับผม
พันหมูตำบักหุ่งพัน
ตำบักหุ่งครับ
เฮ็ดของเจ้าของกินให้เขาเบิ่งครับสู้พี่น้อง
สุดยอดครับอ้าว สุดยอดครับ
ไปแล้ว
แขกรับเส้นนะครับ
ครับ
เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี
จะไปเนี่ยครับ
ดีชุ่มเลยพี่
จะบังไงเราจะบัง
เอฟซีครับใหญ่ดู
บังอาก่อนอาก่อน
ดีชุ่มเนี่ย
เอฟซีครับใหญ่ดู
โอ้คำเขาไปเอ็น
เอฟซีครับ
เดี๋ยวนะครับจวดเจ้าบาทก่อนนะ
เออสุดยอด
อ๋อมันตรงตัวเขาจัด ครับ
อันเดี๋ยวอันสมัครจะว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ย
นะครับ
สมัครยังสมัครพยาบาล
อันนี้เฮ็ดให้มีระยะมันมันมันระยะนะครับนี่
เออ
เขาต้องใส่ซ้อนกลางนะครับ
อย่าว่า
นี่ส่วนกลาง
เขาบอกว่าผิดครับ
ส่วนกลางอ่ะ
ซ้อนขอบครับ
เออ
เออ
อืมสุดยอด เออเก่า
สุดยอดครับ
แซ่บบ่พี่
สุดยอดครับ
บอกว่าได้
ปากบอก
ยืนนั่นโล่งอยู่
เนี่ย คุณสิบคุณสิบ mini heart mini heart เฮ็ดจังได
แจ๋วไปนั่ง
สุดยอดดีว่ะ
อันเดียวพันมอดครับเสียมบาทเนี่ยพันมอด
มาครับปานหมอดปานพี่มาครับมาซิมครับ
อย่างนี้ข่าวว่านางเราเป็นอยู่บ้านเบิดมือครับนี่ที่ไปแก้มือพอดีบุนี่
แกมือบุกนี่
อัน
ผ่านนี่
รุ่นนี้เขาเอิ้นว่าบ่ต้องผูกขาอยู่นิ้วนะ
อืม
เราหักหลายนะจนนิ้วด้านหมดนะครับ
ใส่ซ้อนภาษาใจ ใส่ซ้อนภาษาใจ
มึงเราอันมึงเราหันไหนหำ
ใช้ช้อนภาษาใจครับ
อ๋อห่างใส่อ๋อพอดีเอาไปนั่นดี
ใส่สอนภาษาใจครับพันมอดว่า เฮ็ดเป็นบวงเลยครับปั้นเขาเฮ็ดเป็นบวงเลย
แต่นิ้วอันด้านอยู่บ่
เออ
เขาคือว่าบ่ได้พัดบ้านหรอก
เอาครับสุดยอดครับ
โซ่นิ้วแน่บ่น่ะโอ้เราเป็นบ่มีหอดแผลเนาะ
พันพี่ครับ
ซักดูไหล
อันพี่ครับ
ครับไปกินนะผม
นะครับ ปั่นกันกันครับปั่นกัน
กำปั้นแก่นแก่น
เอายาชุบก่อน
เออคำเขา
ค่ะแจกจะที่เขาไปดู
สวยครับ
หนึ่งครับผม
เออ
อืมมีความสัมผัส
ก็ฮะ
บ้านใบเนี่ย
ยำบ่ได้
บ้านใบ
เดี๋ยวพันเจียมกัน
มันจะ
ครับผมขอบคุณครับผมพันจับ
เดี๋ยวพันไปเดี๋ยวผมปั้นให้เองครับพันไป
ลาบเป็ดเออลาบไก่ ลาบไก่ครับพี่น้อง
ยังไงเป็นไงติด
จังปุ๊บป่าปล่อยเลย
ยังไง
พันไปครับ
เอาว่าเอาบ่ได้บ่
เอาละ
เฮ้ยพี่ล่างมือเร็ว
นี่พยายามให้เห็น
ทำเขาพันไปครับ
เออท้องแตกอ่ะ โอ้รุ่นท้องแตกเลยดิ
เอาทำเขาพันไปเนาะ
คุยเอ็นไอตัวนี้
น้าเลือดฝืดครับพี่น้อง
โอ้มันใหญ่แท้ไม่เข้าได้หรือ
มันเฮียมักยังไงเนาะเขานะ
นี่
โอ้บ่ใส่กลับเลยตี
ยัดเลยยัดเลยมุมเลือดเนาะ เลือดๆเลยเหรอ
พี่น้อง
นี่คืออะไร
ไปกับมักไงไง อยากมักแต่อันนี้ไง
แดงจะตัดเล็บเองสิ
เออ สุดยอดครับพี่น้อง เต็มปากอ่ะเนี่ย
แหลมจิ้มยัง
เออเบิ่งทีรักเขาป้อนกันครับนี่
อยากส้นหอนไม่ต้องเป่าครับ ลิ้นลวกครับ
เอาครับ ผมก็ได้เวลากินเขาแล้ว ขอฝาก
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทีมงานผู้บ่าวไทบ้านอีสานใต้ตอนบนล่างนี้นะครับ
ครับ
ครับ
พันเมนดี
ก็ฝากพี่น้องให้ติดตามช่องพวกผมหรือคนพุทธสงฆ์คือกัน ถ้าถ้าได้เข้าไปปุ๊บเราเห็นช่องพวกผมผู้เบาไทบ้านอีสานใต้ตอนบนล่างนิดๆฝากให้พี่น้องติดตามพวกผมเนี่ย
ครับ ครับ
พวกผมก็สิได้มีกำลังใจเฮ็ดต่อไปครับผม
ครับ
ก็ฝากด้วยครับเด้อ
ครับไอขอ
ครับ
เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี
เอฟ ซี
มีหยังให้กำลังใจบ่
ติดหอยครับ
เออ
ติดหอยนะครับ
ตัดออกต้องตัดออก
ขอให้พี่น้องติดตามด้วยนะครับเด้อ
อืม
สวัสดีพี่น้องสวัสดี
สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากแต่เพียงเท่านี้ครับพี่น้อง
ครับผม
ด้วย